ที่นี่นครพนม กลางคืนบรรยากาศ เดินไปที่แรกนึกว่าคนน้อย ที่ไหนได้คนมาเดินตลาดเพียบเลยนะครับ วันนี้ถือว่าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ เมืองนครพนม ถนนคนเดินริมโขง ตอนนี้คนเริ่มแน่นแล้วนะครับ บรรยากาศก็ ราวๆ2 ทุ่ม 2 ทุ่มตรงเลย แน่น คนเยอะมากเลยครับ เออ ร้านนี้คนมุงเยอะมาก
มาเลยครับจะบอกทุกอย่าง
คืออะไร
มีน้ำผึ้งของฝากด้วยนะครับของดีนครพนมเลยนะครับ ขวดละ150 บาทนะครับ
ขนมไทยนะ หอนาฬิกา
ได้จากมันไม่สวยไม่สนใจ เรื่องราว
ริมโขงนครพนม บรรยากาศคล้ายๆกันกับที่เชียงคานนะครับ ก็ วันนี้วันปกติเงียบๆหน่อย สรุปแล้วคลิปนี้ผมมาถือของ ยังไม่ได้มีสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยู่นะครับ วัวปิ้ง ได้ปิ้งงัว ห้าม หาอะไรยังกินยังไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห เดินกลับไปกลับมานี่หิวข้าวอีกแล้วนะ สมมติว่ากินไปตามทาง โอ้ตรงนี้ ลูกกับเมียผมนะครับ ใส่เกียร์หมาตั้งแต่ออกเข้าตลาดเลยนะครับ โอ้ยเดินเร็วเกินลูกเอ้ย พอยังไม่ได้ทันได้ถ่ายคลิปเลย ถ่ายไม่ทันเดี๋ยวเดินไม่ทันมึงเนี่ย อุ้ย โอ้ยอย่างนอกบ้านเนี่ยพูดอะ โอ้ใส่ฮอนหมวกใส่ฮอนฝาปิดปาก เดินกลับมาของกินจะหมดแล้วนะฮะ บรรยากาศ ที่เดิมนะตรงนี้คึกคืนเหมือนเดิม เป็นขนมไทยที่ คึกคืนจริงๆมาล่า มีที่ไหนก็ เป็นอะไรที่วัยรุ่นนิยมกิน โอ้ เดินบ่ทันแล้วแหละ
หอมหอม
เสื้อผ้าที่ระลึก เราจะไปดูเสื้อผ้าที่โอ้หอมปลาแดกด้วย อันนี้ก็เอ้างัวปิ้งอีกแล้ว งัวปิ้งอันเดียวกันไหมวะ แม่นโอ้นี่ไม้ใหญ่กว่า หัวปิ้ง โอ้ย
ปลาหมึกไม้ละ10 บาทเลยค่ะ
แขนก็เริ่มปวดแล้วครับพี่น้อง ไป บรรยากาศด้านข้างก็โอ้ย วัดกับไฟแสงสีสว่างอลังการ ของกินเยอะครับ เลือกไม่ถูก แล้วก็ไม่ได้เลือก ไปพี่ตำบักหุ่งก็จะแซ่บอย่างปลาแดกแล้วหอมคุบเลยแต่ว่าขึ้นห้องนี่เหม็นคุบหมดแล้ว
กินกระบับนะ
บ่ เดี๋ยวกูจะอันเลาะให้มึงฟังแล้วแมลงกินกับว่า อันเลาะได้หมดเลย กินกระเป๋า เรือที่เราจะนั่งกินนะครับ โอ้ยมื้อวันอาทิตย์บ่เปิด บ่เปิด มาถึงมือถึงยามก็วันนี้คนไม่เยอะนะครับปกติมานี่เต็มตึ้งเลย ไปยังเนี่ย เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ฮัลโหล ตัวอะไรเนี่ย โรงแรมอยู่ใกล้ๆตลาดก็มีนะครับแต่ไม่มีที่จอดรถ โอ้ผัดกะเพราเจ้านี้หอมเลย เตะจมูกฟุ้งเลย เอาปิ้งงัวอีกแล้ว ปิ้งงัวโอ้ยเท่ากันไม้เราใหญ่กว่า ไป พอแล้วก็ไป
ไอติมเจลาโต้โฮมเมดมีหลากหลายรสชาติให้เลือกชิมฟรี
ตลาดอินโดจีน ตลาดปิด ป๊าดตุ๊กตา สุดซอยโอ้ยาย ยาย สงสัยน้ำขี้บ่ท่านครับเรากึ่งใส่บ่ท่าน ไป เดินไป สิสุดซอยเลยครับแนวกินได้แต่ปิ้งงัวครับพี่น้อง เออ
ข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง
ฮะ โอ้ยพากูมาบอกไก่กินไข่เจียววะเนี่ยนะโอ้ยทอดให้กูกินอยู่เฮือนกันได้ดอกนะโอ้กาแฟร้านนี้ มีความบรรยากาศ ตรงนี้ โอ้ มันพากูย่างหรือพากูแล่นกว่าทิพย์นี่ โอ้ย โอ้ตลาด เสื้อผ้าเยอะมาก โรงแรมวันอาทิตย์นะครับก็มีปิดเป็นบางโรงแรม มือบ่ค่อยนิ่งอะนักโทรศัพท์ ไป ใกล้จะสุดถนนแล้วนะครับไปกับ ติดเล็บ เสื้อผ้า หมวก เป็นตลาด ถนนคนเดินนะครับฟิลบรรยากาศคล้ายๆเชียงคาน นี่ เขาอยากมาลองตัวนี้ อ๋อห่อหมกห่อหมก ปาด
เอามะนาว
นึกว่าสอดจากประจวบมาพ่อประจวบอยู่เนี่ยครับพี่น้อง เอาบ้านใครวะเนี่ยประจวบเนี่ยเอาเฮ้ย ปาดหอมอร่อย ห่อหมกทะเลอุ้ยมีราดข้าวด้วยนะ
ก็ราดข้าวเด้
เหรอ
เอาเดี๋ยวแม่พาไปแป๊บนึง
ตอนนี้ก็สุดแล้วนะครับ ตลาดก็วันอาทิตย์คนไม่เยอะเท่าไหร่